สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับช่องทุกสิ่งล้วนน่ายินดีนะครับผม วันนี้เราจะมานำเสนอ เป็นส้มตำแบบคิดฮอดคิดฮอดเนาะ คิดฮอดคน ที่อยู่เป็นคนไทยที่ไปอยู่ต่างถิ่นอยู่ต่างประเทศ ก็เลยส้มตำมันแพงเนาะ เราก็จะมาทำเขาเรียกว่า จะว่าตำมะละกอก็ไม่เชิง <laughs> ตำหมดๆซั่วๆเนาะวันนี้ <laughs> ก็เป็นตำมะละกอยุคใหม่ยุคสมัยใหม่ละกันนะครับผมประมาณนี้ก็ไม่รู้จะเรียกเมนูอะไรเนาะ วัตถุดิบก็จะมี ขนมจีน แครอท แล้วก็พริกสดแล้วก็มะเขือเทศแล้วก็ผมใช้เห็ดด้วยนะครับผมประมาณนี้ซึ่งมีพี่ๆที่อยู่ต่างประเทศกันเยอะที่รู้จักกันเนาะ ก็มะละกอมันแพงมากนะผมไม่ว่าจะเป็นทางยุโรปแล้วก็เอเชียแบบนี้มันแพงนะครับผมทีนี้ผมก็ มาทำที่กรุงเทพก็เลยด้วยความที่ตัวเองอ่ะขี้เกียจคือเครื่องไม่ครบ ก็เลยมันนึกขึ้นได้อ๋อพอดีเลยทำคอนเทนต์สักหน่อยนึงก็คือแบบ ทำลงให้ใน YouTube ดูหน่อยบางทีแบบอาจจะคิดไม่ได้แต่บางพี่ที่อยู่ต่างประเทศก็บางทีก็ใช้แครอทไม่ใช่แครอทสิใช้หัวไชเท้าแต่หัวไชเท้ามันจะมีความแบบมันไม่ work อ่ะนะครับผมก็เลยมาทำให้ดูว่าเนี่ยเราสามารถตำ เหมือนกับว่าตำสมุนไพรตำแบบตำเห็ด ตำส้มตำเรียกว่าตำทรงเครื่องอ่ะอันนี้ผมจะตั้งชื่อว่าเป็นส้มตำทรงเครื่องของเอาใจผู้ที่อยู่ต่างประเทศละกันเนาะ ประมาณนี้ ก็จะมีตำพริกลงไปใส่มะเขือเทศลงไปมะเขือเทศนี่หั่นแบบเป็นผมดีๆนะผมหั่นชิ้นเล็กๆคือตำให้น้ำมันเยอะๆให้น้ำมะเขือเทศออกมาเยอะๆจะมีความอร่อยแล้วก็ใส่มะนาวลงไปแล้วก็ใส่ปลาร้าเจสูตรคุณยายทองดีเนี่ยอันนี้ได้แบบสั่งซื้อได้ใน Lazada Shopee นะก็พิมพ์ชื่อตามนี้เลยอาหารเจร้านคุณยายทองดีก็ขึ้นเลยปลาร้าเจ 100% นะผมแล้วก็ซีอิ๊วขาวไปหน่อยแล้วก็จะใส่ผงชูรสนะผมตำส้มตำถ้าใส่ผงชูรสจะมีความอร่อยกว่าใส่รสบางท่านอาจจะใส่รสดีเจเนาะแต่ผมว่าผม ผงชูรสเนี่ยมันถูกกับยำหรือว่าถูกกับส้มตำ เสร็จแล้วก็ตำแล้วก็น้ำตาลตัดนิดนึงน้ำตาลตัดนิดนึงประมาณนี้ก็ใส่ลงไป นะครับผม ประมาณนั้นถ้าท่านใดไม่ใส่ผงชูรสก็ได้นะถ้าไม่เขาเรียกว่าผู้ที่ทานมานานแล้วเขาก็จะไม่กินอ่ะเนาะประมาณนี้แต่เราก็ส่งเสริมคนใหม่ๆด้วยนะแล้วแม้เราก็จะขยำขยำให้น้ำออกเยอะๆเห็นไหม แค่ผมพากผมก็ได้กินแบบแซ่บแล้วน้ำลายแตกสอแล้วนะผมประมาณนี้เราก็จะเอาแครอทลงไปใส่นะผมว่าต่างประเทศนี่แครอทหาง่ายอยู่และถูกด้วย ใส่แครอทลงไปขนมจีนไม่มีใส่วุ้นเส้นแทนนะดัดแปลงเอานะ ประมาณนี้ เพราะต่างประเทศนี่พี่ก็บ่นมาเยอะมากนะครับผมในกลุ่มออนไลน์ที่ผมออนไลน์ธรรมะด้วยกันเนาะก็แบบ คืออยากกินส้มตำประมาณนี้คือส้มตำที่มันแพงนะลูกละหลายร้อยเสีย500-600 700จะทางแถบยุโรปนะ ประมาณนี้ แล้วผมก็จะเอาเห็ดเคล็ดลับก็คือไม่ให้มีกลิ่นเอาไปลวกน้ำใส่เกลือไปก่อนนะต้มน้ำแล้วลวกน้ำแล้วก็มาน็อกน้ำเย็นคือล้างน้ำเกลือออกแล้วก็บีบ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 แล้วก็มาตัดหรือมาหั่นชิ้นเล็กๆๆๆแล้วก็ใส่ลงไปเห็ดนางฟ้าจะมีความกรึบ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 ถ้าเห็ดดอกขาใหญ่ก็ ทำแบบเป็นขาเล็กๆนะชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กๆๆๆพอมันจะแบบได้เข้าเนื้อนะครับผมประมาณนี้ มันจะมีความกรึบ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 นะครับผมแล้วก็ใส่ลงไปเลยแล้วเราก็ตำประมาณนี้ก็เหมือนคล้ายๆตำผลไม้อะไรอย่างเงี้ยนี่เราก็ตำแบบ ตำจักตำอิหยังตำอูรู <chuckles> มั่วๆซั่วๆนะสู <chuckles> คือผมทำผมก็ขำกับตัวเองว่าผมทำได้ยังไงแต่ผมก็นึกถึงคนที่อยู่ต่างประเทศอะนะประมาณเนี้ย ก็ยังไงฝากผลงานติดตามด้วยนะผมก็ทำคลิปเป็นไดอารี่ เรียกว่าคลิปใดเป็นของไดอารี่ของตัวเองแล้วก็แบ่งปันรอยยิ้มนะผมก็เป็นการส่งเสริมในเรื่องของการทานอาหารเจทุกวันพระวันเกิดเป็นสิ่งที่ดีฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เดี๋ยวสูตรผมจะลงไว้ใต้ลิงก์ด้านล่างนะครับผม คือผมจะเอาแบบวัตถุดิบต่างๆที่มันมาดัดแปลงพลิกแพลงได้ว่าไม่มีวุ้นเส้นไม่มีขนมจีนใช้วุ้นเส้นไม่มีมะละกอใส่แครอทนะครับผมมะเขือเทศอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีความอร่อยไปอีกแบบนึงใส่เห็ดลงไปก็จะมีสีสันที่สวยงามก็เป็นกำลังใจให้ที่ไปอยู่ต่างประเทศนะครับผมแล้วก็ทั้งประเทศไทยเหมือนกันด้วยความที่ขี้เกียจของผมนะครับที่ขี้เกียจออกไปซื้อนะสีสันน่าทานไหมล่ะครับผมนี่ทานคนเดียวนะผมแซ่บมากเลยนะครับผมก็ มีความสุขทุกท่านแล้วก็เจริญ เรียกว่าอนุโมทนากับพี่ๆทุกท่านนะผมที่มาทานมังสวิรัติทานเจด้วยกันขอบพระคุณมากนะครับสุขภาพแข็งแรงสวัสดีครับ